การถ่ายทำรายการหรือฉากดังกล่าว ปฏิบัติตามมาตรการ Universal Prevention และมีมาตรการป้องกันความเสี่ยงสำหรับกลุ่มเสี่ยง 608 อย่างเคร่งครัด ถอดหน้ากากเฉพาะอยู่หน้าฉากเท่านั้น ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัด มหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ ฟ้าคลั่ง
เห็นแตาฟ้าเหลี่ยมแทบเห็นแตะกองจึมกึมอยู่
โอ้ขนองเลยประกายไฟพุบพับพุบพับ
ผ่าซ้ำสอง
เพื่อทำสถิติโลกหางยาวที่สุดในโลก
สืบสานคนรุ่นใหม่ เสน่ห์ว่าวไทยในตำนาน
เขาไม่ได้ขึ้นมาคร่อมเขาบอกว่าเขาเข้ามาหาของอะไรอย่างเงี้ย
เตือนภัยยามวิกาล จอดหลับริมทาง สวัสดีครับคุณผู้ชมช่วงนี้เป็นช่วงที่มีฝนตกหนักฟ้าคะนองในหลายพื้นที่ในช่วงที่อากาศแปรปรวนแบบนี้ฟ้าผ่าจึงเป็นภัยธรรมชาติที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะครับ ปีที่ผ่านมามีรายงานข่าวเรื่องฟ้าผ่าอย่างต่อเนื่องพบผู้ประสบเหตุได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตด้วยเช่นกันครับ ที่ตำบลด่านซ้ายอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเกิดเหตุฟ้าผ่าวัวของชาวบ้าน7ตัวนอนตายกองอยู่ใต้ต้นไม้เมื่อสอบถามคุณพุทธาเจ้าของวัว4ตัวที่ตายไปเธอเล่าว่าก่อนเกิดเหตุตนเห็นฝนตั้งเขามามืดเลยจึงนำวัวเข้าไปหลบฝนที่ใต้ต้นไม้ขณะที่ฝนกำลังตกลงมาอย่างหนักเสี้ยววินาทีนั้นฟ้าก็ผ่าลงมาที่วัวของตน
มันไปหลบฝน หลบฝนอยู่นี่ละมันก็หลายเด้บัดนี้พอมันเปียมันก็แล่นหนีหมู่หนึ่งอ่ะ หมู่นี่ไปบ่ได้หรอกมันตายบ่แล้วเห็นแตาฟ้าเหลี่ยมแทบเห็นแตะกองจึมกึมอยู่ จักสิวางในคนก็นั่งอยู่พี่แล้ว พี่แล้วคนก็นั่งอยู่พี่แล้ว บัดนี้อีน้อยว่าบ้าตายบ่หลงว่าผมเนี่ยก็เหลียวไปเห็นตานอนนี่เล็ดอยู่บัดนี้มันมีตัวขาวๆนี่วายบ่แล่นไปแล้ว ตัวขาวๆง่ายหัวขึ้นมาอยู่บัดนี้เอาอีเจ้ากูตอนนั้นบัดนี้เหลียวไปอีกบัดนี้ไป
คุณพุทธาเล่าทั้งน้ำตาเพราะวัวที่มีอยู่ทั้ง4ตัวตายหมดไม่เหลือเลยและไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้จะเกิดขึ้นกับตนเอง
ครับแน่นอนที่โอกาสที่ถ้าเกิดเราถูกฟ้าผ่าโดยตรงที่ตัวเราเองครับโอกาสเสียชีวิตจะสูงมากการโดนฟ้าผ่าโดยตรงเนี่ยก็คือจะเห็นมักจะเป็นลักษณะของการที่เกิดการไหม้เกรียมอันเนื่องจากความร้อนที่เกิดจากเรื่องของกระแสไฟฟ้าแต่ขณะเดียวกันเวลาฟ้าผ่ามาแล้วเนี่ยบางทีมันไม่ใช่แค่ตัวคนนั้นอย่างเดียวนะครับจะได้ยินข่าวบ่อยๆว่าบางทีฟ้าผ่าไปที่ฝูงวัวนะครับแล้วก็ตายเป็นฝูงเลยแต่ว่ามันลงไปเนี่ยมันก็วิ่งไปตามพื้นแต่พอวิ่งไปตามพื้นขึ้นมาอีกทีโดนวัวตัวไหนตัวนั้นก็สามารถล้มตายได้
ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสระบุรี เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้าน พบมีคนนอนเสียชีวิตในทุ่งนาเพียงลำพัง ก็คาดว่าผู้เสียชีวิตได้วิ่งเข้ามาหลบฝนใต้ต้นไม้ก่อนจะโดนฟ้าผ่า เมื่อตรวจสอบที่เกิดเหตุพบร่องรอยบนต้นสะเดา คล้ายรอยที่เกิดจากสายฟ้าผ่าเป็นทางยาว
เห็นแกนอนอยู่นึกว่าแกเป็นลมหรือเป็นอะไร
พี่มาเรียกเองเหรอ
ไม่ใช่แฟน
แฟนอ้าว
เรียกเขา ไม่ตอบ
เออ
ก็เลยไปตามผมโน่นติดเครื่องอยู่หัวนาโน่นน่ะ
เออ เออแล้วอ่ะ
แต่นี้ผมก็ ว่าแกไม่รู้สึกตัวว่าเป็นอะไรเนาะ
มา แล้วพี่มาดูไหม
มาที่ก็ไปชวนอีกคนหนึ่งมาด้วยกัน
อ้าวมา อ้าว มาดูแล้วไปไงพอเห็น
แน่นิ่งเลยไม่นั่นแล้วไม่กระดุกกระดิกแล้ว
อ้าวแล้ว อ๋อ
เมื่อเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เกิดเหตุ พบเป็นทุ่งนาโล่งกว้าง มีร่องรอยหว่านข้าวดำนา ต่อมาทราบว่าผู้เสียชีวิตคือ คุณประภาสปิ่นทองอายุ 72 ปี จากการตรวจสอบพลิกศพ พบรอยไหม้บริเวณศีรษะ ลำคอ ส่วนเสื้อผ้ามีรอยขาด พบอุปกรณ์การเกษตรวางอยู่ใกล้ๆ
ระวังจะตกบ่อเด้อ บ่อนะจ๊ะลึกนะจ๊ะ
เมื่อแจ้งญาติผู้เสียชีวิตจึงทราบว่าวันเกิดเหตุ คุณตาประภาสขี่รถจักรยานยนต์มาที่ทุ่งนาแห่งนี้ ซึ่งห่างจากบ้านเพียง 3 กิโลเมตร บอกว่าจะไปไล่นกที่มาจิกกินข้าวที่หว่านไว้ ซึ่งไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นกับคุณตา
ใช่เพราะว่า
อืม
ฝนมันลงตอนนั้นยังไม่แรงเท่าไหร่นะ
อืมอืมอืม
แล้วฟ้ามันลง
ดังไหม
โอ้โหสองทีซ้อนเลย
ปังปังเลยเหรอ
ครับ
อืมเหรอ
ผมว่าโอ้ผ่า ฟ้าคงผ่าใกล้ๆนี่แหละแถวนี้แหละ
แล้วได้เห็นผ่าไหมต้นไม้
ไม
ไม่เห็น
่ อยู่ในบ้าน
อืม
<laughs> กำลังกินข้าวอยู่ในบ้านนะครับ
อืม
ครอบครัวนี้ประสบเหตุร้ายจากการโดนฟ้าผ่ามาแล้วถึง2 ครั้งนะครับ คุณตาประภาสผู้เสียชีวิต เคยช่วยชีวิตหลานชายและหลานสาวที่โดนฟ้าผ่าจนรอดชีวิตมาแล้ว เหตุการณ์ห่างกันไม่ถึง3 เดือน กลับมาเกิดซ้ำสองและฆ่าชีวิตคุณตาไป
ทุติยัมปิพุทธังสร
เอาวันที่คุณตาไปที่นาเนี่ยยังไง
แกหว่านข้าวได้คืนนึง ทีนี้แกก็ ไป สูบน้ำออก แล้วแกไล่นก เฝ้านก เฝ้าเครื่อง แล้วแกฝนตกแกไม่เห็นกลับบ้าน
ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นว่ามีช่วยเหลือ หลานถูกฟ้าผ่า
จ้ะ
มันยังไงฮะ
เนี่ย
นี่มันยังไงฮะเหตุการณ์วันนั้นมันเป็นยังไง
ไหนวันที่ช่วยเหลือหลานเหรอ
คราวที่แล้วเหรอ
อ๋อเขาเอาน้ำเหล้าพ่นหลาน
ก็คือตามภูมิปัญญาชาวบ้าน
ตามประชาชาวบ้าน หลานสลบไปแล้ว ไม่หายใจแกก็เป่าปาก เอาเหล้าพ่นแล้วก็เป่าปาก พอหลานรู้สึก กระดิกหน่อย ยังกระดิกไม่ได้แต่ลืมตาได้อะเขาก็ไปโรงพยาบาล
95 94
ย้อนไปเมื่อ2 เดือนที่แล้วเกิดเหตุฟ้าผ่าเด็ก2 คนจนหมดสติขณะยืนอยู่ในกระท่อมหน้าบ้าน แต่คุณตาประภาสก็ได้ช่วยชีวิตไว้ คุณตาใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านเอาเหล้าพ่นตามร่างกายหลานก่อนจะผายปอดช่วยให้หลานฟื้นคืนกลับสติมาได้และหลานก็ได้รับการรักษาจนหายดีด้วย ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลหนองยาวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ฟ้าผ่าลงต้นไม้หน้าบ้านหลังหนึ่งในขณะที่เด็กทั้งสองคนยืนอยู่ในกระท่อมซึ่งตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ที่ฟ้าผ่าลงมาจึงพลอยโดนกระแสไฟฟ้าไปด้วยทำให้สลบไปทันที ผู้เป็นตาซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุจึงรีบช่วยหลานโดยนำเหล้ามาพ่นตามร่างกายจนเป็นข่าวฮือฮาเรื่องการช่วยเหลือผู้ประสบภัยฟ้าผ่าจากการพ่นเหล้า
ต้นไม้เนี่ยสองต้นเนี่ยแดงแต่ไม่รู้ว่ามันลงใส่หลานดูแต่ปลายไม้ เนี่ยต้นไม้สองต้นติดกันเนี่ยต้นใหญ่นี่ซีกหนึ่งเลยแดงหมดเลยต้นเล็กก็แดง แดงหมดเลยแต่ไม่รู้ว่าลงถึงหลานมองแต่ต้นไม้แลบเลยเห็นเต็มตาเลย มันไม่แลบซื่อๆนะมันแดงแล้ววิ่งตามกิ่งไม้อะเต็มอะ
ตาอยู่ฝั่งนี้เหรอตาอยู่ฝั่งนี้เด็กอยู่ฝั่งไหน ไหน ตาเด็กยืนเลยเหรอ
ยืนอยู่กวาดตรงนี้ไง
อ๋อสองคนตอนนั้นฝนตกอยู่
สองคนอ่ะ
อ้าวแล้วเป็นไงพอล้มไปไงตา
ล้มแล้วไปนี้เลยล้มตะหงายไปเลย
คุณตาเล่าต่ออีกว่าวันเกิดเหตุหลานอยู่ใกล้กับต้นไม้ที่โดนฟ้าผ่าลงมา ภายในเสี้ยววินาทีหลานก็หมดสติล้มลงไปทั้งสองคน ตนเองซึ่งนั่งอยู่ด้วยแต่เท้าไม่ได้สัมผัสกับพื้นจึงไม่เป็นอะไร และเมื่อเห็นหลานสลบไปจึงรีบนำเหล้ามาพ่นตามตัวหลานซึ่งเป็นความเชื่อโบราณที่เล่าต่อกันมา ก่อนจะปฐมพยาบาลด้วยการผายปอดแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยเหลือครับ
นั้นมาช่วยเรายกคนเดียวไม่ไหวใช่ไหมคนมันสลบมันอ่อนไปหมดอ่ะ เขามาช่วยยกขึ้น
แล้วตอนคือเป่าไปแล้วรู้สึกตัวไหม
เป่าไปพักหนึ่งยังไม่รู้สึกตัว ไอ้เป่าปากอีกเป่าปากอีก2 ครั้ง
อย่างแรกคือว่าเท่าที่อ่านข่าวนี้จะเห็นว่าการที่ฟ้าผ่าลงมาเนี่ยครับไม่ได้ผ่ามาโดยตรงไปที่คนที่สองคนใช่ไหมครับที่บาดเจ็บเนี่ยปริมาณของไฟฟ้าที่เข้าสู่ร่างกายก็จะน้อยลงนะครับฉะนั้นเป็นไปได้ว่าเขาก็เหมือนกับโดนคนโดนไฟช็อตทั่วๆไปคือหมายความว่าปริมาณของไฟฟ้ายังไม่รุนแรงที่จะทำให้ตายเฉียบพลันตอนนั้นเลยแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการที่หัวใจหยุดเต้นไปหรือทำให้หยุดหายใจไปซึ่งนั่นแหละครับคือถ้าปฐมพยาบาลได้ทันท่วงทีก็สามารถจะกู้ขึ้นมาได้อย่างฟื้นขึ้นมาได้ครับนี่ก็จะเห็นว่าความเชื่ออย่างเช่นเรื่องของการที่เอาเหล้าไปพ่นเนี่ยอันนี้จริงๆแล้วไม่ใช่ความเชื่อที่ถูกต้องในเชิงของการแพทย์ไม่ได้มีประโยชน์ใดๆนะครับพอเราไปดูในรายงานข่าวจริงๆครับจะพบว่าไม่ได้มีแค่พ่นเหล้าลงไปแล้วก็ช่วยก็จะมีบอกว่าพ่นเหล้าไปแล้วยังไม่ฟื้นก็เลยมีการเรื่องของมีการผายปอดช่วยนะครับซึ่งนั่นเป็นวิธีการที่ถูกต้องแล้ว
ก็นับว่าโชคดีที่หลานทั้งสองรอดชีวิตมาได้ คุณตาไม่เพียงใช้ความเชื่อเรื่องการพ่นเหล้าแต่ยังช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วยการผายปอดจนสามารถต่อชีวิตให้กับหลานที่คุณตารักกลับมามีสติ อีกทั้งยังได้ติดต่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยเหลือหลานได้ทันท่วงทีต่อไปด้วย หลังจากพักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาลวันนี้หลานทั้งสองคนปลอดภัยแข็งแรงแล้ว
ตอนที่วันเกิดเหตุเนี่ยเราอยู่ข้างหลังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นเรานั่งทำอะไรอยู่ข้างหลัง ยืน แล้วตอนนั้นมันเป็นยังไงมั่ง ช่วงเวลานั้นอ่ะ
ไม่รู้สึกตัวแล้ว
มันชาไปหมดเลย
พอดังตึ้มหรืออะไร
รู้แต่ตอนที่กำลังจะล้ม
แล้วจากนั้นก็มืดไปหมดเลย
ดับไปแป๊บเดียวแล้วก็เริ่มได้ยินเสียงตอนนี้เขาเรียกครับ ตอนนี้เหลือแค่ปวดขานิดหน่อยค่ะ
แล้วเราอะ
เหมือนกัน
ปวดขานิดหน่อย แต่ถามว่าหลานเนี่ยรอดแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงอะมานั่งได้สบายใจ
พอหลานงอขาอะไรได้ผมก็สบายใจ
จริงๆแล้วฟ้าผ่าเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มีมานานแล้วแล้วเรายังไม่มีคำอธิบายที่แบบชัดเจน 100% ว่าคืออะไรนะครับแต่ภาพรวมคือว่าบนท้องฟ้าบนเมฆเนี่ยช่วงระหว่างที่เกิดพายุขึ้นมาเนี่ยครับมันจะมีการเสียดสีกันเกิดขึ้นเกิดการสะสมของประจุไฟฟ้าในอากาศค่อนข้างสูงและถึงจุดหนึ่งการคายประจุที่เกิดขึ้นจากบนฟ้าเนี่ยก็จะลงมาสู่พื้นจังหวะนี้เองที่เกิดภาวะที่เรียกว่าฟ้าผ่าได้และที่เรามักจะพบกันประจำก็คือว่ามันมักจะผ่าลงไปในพื้นที่ที่ค่อนข้างจะสูงและโดดเด่นเวลาที่ฝนฟ้าคะนองเนี่ยครับอย่างที่หนึ่งก็คือว่าไม่ออกไปข้างนอกนะครับในที่โล่งแจ้งควรอยู่ในอาคารมากกว่าอย่างที่สองคือถ้าเกิดบังเอิญออกไปแล้วจะต้องไปหลบฝนเนี่ยก็ต้องระวังทีเดียวการที่ไปหลบฝนอยู่ใต้ต้นไม้ที่สูงมากๆโดดเด่นอยู่กลางทุ่งนา กลับกลายเป็นจุดที่จะต้องเสี่ยงนะครับหรือแม้แต่อย่างที่ว่ากระต๊อบปลายนาเราจะได้ยินข่าวบ่อยๆเลยหรือบางคนขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งไปเฉยๆเนี่ยครับก็เป็นจุดเสี่ยงการถูกฟ้าผ่าได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับเรื่องตัวโลหะอย่างมอเตอร์ไซค์หรือว่าถือโทรศัพท์มือถืออะไรไม่เกี่ยวเลยเรามีโอกาสที่จะถูกฟ้าผ่าได้ถ้าเราเป็นจุดเด่นในที่โล่งแจ้งตรงนั้นครับ
เมื่อทีมงานลงพื้นที่เกิดเหตุก็พบว่าเป็นทุ่งนาโล่งกว้างสุดลูกหูลูกตาครับ ตามคันนามีต้นไม้เล็กใหญ่ปลูกไว้ห่างๆ ซึ่งต้นไม้ที่คุณตาเข้าไปหลบฝนอยู่นั้นสูงเด่นอยู่กลางทุ่ง จึงเป็นไปได้ว่าต้นไม้ต้นนี้เข้าข่ายเป็นจุดล่อฟ้าครับ
ไม่ได้ปลูกนะมันนู่นน่ะ
โอ้นี่ไง แล้วก็ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมันฟ้าร้องฟ้าดังอะไรอย่างนี้ไหมฝนตกไหม
ตกไม่แรงเพิ่งลงเม็ดหน่อยๆนะตอนนั้นฟ้ากำลังโหขนองเลยประกายไฟพุบพับพุบพับแล้วก็เสียงดังหลายหนแกสงสัยจะหลบฝนใต้ต้นนั่นน่ะก็รู้สึกเสียใจแทนครอบครัว ก็ลุงแกด้วยเพราะว่า ไม่น่าที่จะเกิดเหตุกับแกเลย
รายการเรื่องจริงผ่านจอขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตมาณที่นี้ด้วยครับ อุบัติเหตุฟ้าผ่าเป็นภัยถึงแก่ความตายได้ทุกเมื่อ ส่วนผู้รอดตายส่วนใหญ่ก็รอดเพราะว่าได้รับการช่วยเหลืออย่างถูกวิธีครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดเจอผู้ที่รับบาดเจ็บจากเรื่องของฟ้าผ่าเนี่ยควรต้องรีบเข้าไปช่วยหนึ่งก็คือว่าดูว่าอย่างที่ว่าคือ หัวใจหยุดเต้นไหมถ้าหัวใจหยุดเต้นก็ต้อง CPR โดยการที่ปั๊มหัวใจผายปอดด้วยนะครับมีเรื่องของบาดแผลต่างๆหรือเปล่าและที่สำคัญที่สุดคือต้องรีบเรียกรถพยาบาลที่ติดต่อแพทย์โดยเร็วที่สุดครับแต่ก็ต้องดูพื้นที่ด้วยนะครับว่าพื้นที่ตรงนั้นมีความเสี่ยงหรือเปล่าเช่นยังอยู่บนพื้นที่ยังมีการฝนฟ้าคะนองอยู่ฝนตกอยู่มีฟ้าผ่าเกิดขึ้นระยะเนี่ยก็ต้องระวังตัวเองด้วยว่าเราจะรับผลไปด้วยครับ
ฟ้าผ่าเกิดจากการปล่อยประจุไฟฟ้าในเมฆ ยิ่งในช่วงที่อากาศแปรปรวนแบบนี้ ฟ้าผ่าจึงเป็นอันตรายที่เกิดขึ้นได้ทุกเวลาทุกที่ และก็สร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงต่อชีวิตด้วย แต่วิธีที่ปลอดภัยที่สุดเมื่อเราอยู่ในจุดที่เสี่ยงก็คือ การเข้าไปหลบอยู่ในอาคาร บ้าน หรือรถยนต์ และห้ามไปอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้วัตถุ เสาไฟ หรือต้นไม้ที่สูงเด่นนะครับ
เพื่อทำสถิติโลกหางยาวที่สุดในโลก
สืบสานคนรุ่นใหม่ เสน่ห์ว่าวไทยในตำนาน